ชื่อพี่รสสุคนค่ะ
ชื่อเล่นครับพี่
ชื่อพี่เอค่ะ อายุ50ค่ะ
เหรอพี่จะทำงานอะไรพูดได้ไหมครับ
อ๋อ เป็นแม่ค้าค่ะ
อ๋อขายของใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ขายอะไรอะพี่แถวไหนพี่
ขายพวกอาหารทุกอย่างค่ะ อาหารสด
อาหารสดไม่ใช่อาหารตามสั่งอาหารสดใช่ปะ
อาหารสดค่ะ
เป็นแผงตลาดนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ค่ะ เป็นบ้านค่ะ
อ๋อที่บ้านเลยนะครับอยู่ที่ไหนครับพี่
ใช่ค่ะ อยู่ที่โคราชค่ะ
โอ้โคราชนี่เดินทางมาจากโคราชเหรอพี่
ใช่ค่ะ
อำเภออะไรครับพี่
อำเภอเมืองค่ะแต่อยู่ชานเมือง
อำเภอเมืองที่โคราชเนาะ ถ้าเรื่องอะไร
มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือตาไม่ดี
มันยังไงพี่มีมันมัวหรือว่าไง
มัวค่ะ มองไม่เห็น อย่างมองหน้าน้องเมื่อก่อนนี้จะมองไม่เห็นค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เรื่องจริงค่ะ
โอ้แล้วพี่ขายของยังไงอะพี่
ก็หยุดขายของคือ
คือมันมีปัญหาคือหยุดเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
โอ้แล้วพี่เป็นมานานแล้วหรือยังพี่
เป็นมาได้ 5-6 เดือน
5-6 เดือนแต่ก่อนหน้านั้นมันมีอาการไหมพี่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ มันไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ อยู่ๆมันก็เป็นเลย
อ๋อเหรอพี่คือปกติคือไปโรงพยาบาลไปหาหมอเช็คร่างกายบ้างไหมพี่
ก็เช็คนะตาอะไรก็ไปให้หมอดู หมอก็ไม่เห็นบอกเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรเลยปกติเลยใช่ไหมเมื่อก่อน
บอก ใช่ค่ะ เคยไปหาเขาบอกเป็นตากุ้งยิงมั่ง
อ่าอ่า
ภูมิแพ้ในตามั่งอะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุที่เขาบอกมา
4 หมอก็4 อย่างไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันเริ่มมองไม่เห็น
โอ้โหใช่ไหมพี่
เริ่มแบบผักเน่าก็มองไม่เห็นนะ
หยิบจะบอกว่าหยิบผักเน่าให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ หงุดหงิดค่ะ หงุดหงิดมาก
มันไม่สะดวกเนาะ
มองไม่เห็นนะ จับหมูยังมองไม่เห็นเลย
อ๋อก็เลยตัดสินใจ
ใช่ๆ มานี่
เห็นอาจารย์จากรายการอะไร
หยุด รายการแฉของคุณมดดำค่ะ
มดดำเหรอฮะ
ก็วันนั้นก็คือพอเห็นอาจารย์ก็ศรัทธาเลยอ่ะ
อืม
ก็พอดูอาจารย์วันนั้นปุ๊บพรุ่งนี้ก็มาเลย
แล้วไปปรึกษาที่บ้านไหม
ปรึกษากับลูกแล้วชวนกันมาเลยค่ะ
อ๋อมากับลูก
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมาเลย
มาเลยค่ะ
อืม
มาแล้วอาจารย์ก็เมตตา
เป็นยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือ วันนั้นมาก็คือต้องเกาะแขนลูกมา
เจอแล้วอาจารย์ทักว่ายังไงบ้าง
อาจารย์เมตตาค่ะ อาจารย์ให้พลังให้นิดเดียวเอง
อืม
แล้วก็กลับโคราช กลับโคราชไปถึงเพื่อนบ้านทักค่ะ
อ่ะ
ถามว่าตาไปทำอะไรมา
อืมอืม
มันใสขึ้น ไม่ใช่เป็นตาแบบคนเป็นโรคอะค่ะ
อุ้ยขนลุกนะนี่
ทุกทีตามันแบบว่ามันจะแบบว่าหมองๆเป็นโรคอะค่ะ
อ่า
น้องก็ทักมาเลยว่า พี่เอไปทำอะไรมา ทำไมตาใสขึ้นมองเห็นชัดไหม
อ่าอ่า
บอกชัด
โอ้
นิดเดียวอาจารย์ให้ไปนิดเดียวเองพลังเขารู้ว่าเราเป็นอยู่ทุกวันอยู่แล้วไงคะ
มา โอ้
ค่ะ
ครับพี่
เรื่องจริงก็ดีใจค่ะ
โอ้ครับผม
นี่มาเอง
อืมครับผม
ขึ้นรถเมล์มาด้วย
โอ้นี่มาเองใช่ไหม
ปกติมาไม่ได้เดินไม่ได้คนเดียว
โอ้
แล้วขึ้นรถเมล์นี่ไม่มีสิทธิ์เลยค่ะ นี่ขึ้นรถเมล์มาด้วย
โอ้ภาพเลยนะ
ออกจากหมอชิดแล้วก็ขึ้นรถเมล์มาเพราะว่ามาถึงที่นี่ตีสาม
อา ครับพี่
ตีสามไม่กล้าขึ้นแท็กซี่เพราะเราจะไม่รู้จักเส้นทางที่นี่
อ๋อมาขึ้นบวกมา
ก็เลยว่า เรามาได้อะเห็นนะเรายังนั่งรถเมล์มาได้ขึ้นแท็กซี่มาคนเดียวจริงๆมาเองปกติหน้าอย่างเงี้ยจะไม่เห็นน้องหรอกค่ะหน้ามันจะมัวมัวใช่ไหมล่ะ
อาๆ อา
แต่เมื่อวานพออาจารย์ รักษาให้
ครับ
คือเราเห็นนี่ขนาดนี้เราก็ยังเห็นชัดเลยอะไรเงี้ย้
โอ
ชัดมากเลย
อุ๊ยเร็วมากเลยนะพี่แป๊บนี่คือตอนนี้คือเริ่มปกติแล้วใช่ไหมมองหน้ากันนี่เริ่มชัดขึ้นเริ่มอะไรขึ้น
ค่ะ คือชัดค่ะ
ชัดเลยนะพี่นะ
ชัดค่ะ
ใช้หมดว่าชัดเลยนะ
ชัดค่ะใช้คำว่าชัด
อืมครับผม
แต่ตอนนั้นมันมัวจริงๆ
อาๆครับผม
ขณะที่กลับไปแล้วก็โอเคมันใสคือในตาเนี้ยค่ะมันจะใส
อาๆครับผม อืมๆ
แต่ว่าจะให้ชัดเจ๋งอย่างนี้มันไม่ได้ชัดอย่างนี้
ครับผม
อันนี้คือชัดมาก
มั่นใจไหมครับว่าหาย
มั่นใจค่ะ
ครบคอร์สนี่หายขาดเลยนะพี่
หนูว่าหายเลยค่ะคิดว่ายังไงก็หาย
อืม
เริ่มเปิดกระบอกตา
มันมาเล่นมาเล่นมาตรงนี้มันเป็นไปหมด มันไล่ไปหมด คืออาจารย์ตึงนี่แผลมันเริ่มหายไงตอนนี้เราทำไม่ได้นานคุณเข้าใจไหม หายตอนนี้หายปวดแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยที่เรานั่นน่ะนะเห็นไหมนะเดี๋ยวจะต่อ เมื่อกี้เนี้ย
แล้วก็ขาค่ะหนูเคยโดนเขาถีบรถกระชาก แต่ว่าหนูไม่ค่อยกล้าเดิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาดูให้เดี๋ยวดูแล้วระบบเราจะดูให้ ตอนนี้หายปวดหัวแล้วนะ มันตรงนี้ก็เดี๋ยวดีขึ้นโอเค
ค่ะเมื่อกี้มันเหมือน
หายแล้วนะ
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ให้พลังค่ะ
อา
มันจะมีเหมือนแสงอะไรร้อนๆค่ะพาดในตาเราอย่างนี้เลยค่ะ
เสียงออราร้อนๆ
อ่ะฮะ ร้อนๆค่ะเขาพาดในตาค่ะ
อาๆฉาบตา ครับผม
แน่นมากเลยแล้วอึดอัดค่ะแล้วก็มันจะร้อนวูบๆค่ะ
อาๆอา อาๆแล้วพอเสร็จพิธีปุ๊บแล้ว
ก็โอเคตาใสแจ๋ว สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
เราไม่ได้เพ้อนะ
ไม่ค่ะไม่เพ้อตามองเห็นงี้จะเพ้อได้ยังไงคะ
เป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้ดีขึ้นดีมากค่ะเบาตัว
เบาตัวโล่งปกติที่มานี่มีอาการอะไรบ้างคะ
มันจะปวดเมื่อยตัวไปหมดแล้วก็ตาก็จะไม่ค่อยใสไม่ชัดค่ะ
ตอนนี้ตาเป็นไงคะ
ตามองชัดขึ้นปกติแล้วคือถ้าอย่างเงี้ยไม่เห็นค่ะมันจะมัวมัว
ค่ะ จนถึงขนาดทำงานไม่ได้นะ
ใช่
นะ โอเคนะคะขอบคุณจักรวาลค่ะ เยี่ยมไหมคะวันแรกดีขึ้นเยี่ยมนะคะ
เยี่ยมค่ะ อันนี้ศรัทธาด้วยใจจริงก็คือตาใสขึ้นมองเห็นชัดเจนขึ้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็อาจารย์เบื้องบนทั้งหลายทุกๆผู้ทุกๆคนนะคะ
ครับ
ส่วนตัวคนอื่น
อืม
ก็อยากแบบใครที่เป็นหนักๆนะ
อ่า
ให้มาเลย
ครับ
ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยว่าหายหรือไม่หายคุณมาเลย
ครับ
ให้คุณศรัทธาให้มีใจที่แบบ ศรัทธามาทางนี้
ครับ
คือไม่ต้องลังเลคุณหายแน่นอน